ทำอย่างไรถึงจะทำวิทยานิพนธ์ให้สำเร็จและจบตามระยะเวลาที่หลักสูตรกำหนดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ บางส่วนในการควบคุมวิทยานิพนธ์ของนิสิตนักศึกษาทั้งระดับปริญญาโทและก็ปริญญาเอกนะครับ โดยหลักการส่วนใหญ่แล้วในการเรียนระดับบัณฑิตศึกษานั้น สิ่งที่นิสิตนักศึกษาจะต้องทำก็คือ สืบค้นนะครับ ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง เพื่อสร้างเป็นกรอบแนวคิดทฤษฎีหรือองค์ความรู้ใหม่ๆ เมื่อค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็ต้องไปพูดคุยนะครับกับผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ หรือแม้แต่ท่านอาจารย์ที่เคยมีประสบการณ์ในการทำวิจัย เมื่อคุยแล้วก็จะได้รับสารสนเทศใหม่ที่เพิ่มเติม จากสิ่งที่ตนเองค้นคว้ามา หลังนั้นก็ต้องมาขบคิดและคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ในสิ่งที่ได้สืบค้น แล้วก็สอบถามพูดคุย หลังนั้นก็ตกผลึกความคิด นำไปสู่วิธีการเขียนตามหลักการที่บัณฑิตวิทยาลัยแต่ละแห่งแต่ละสถาบันได้กำหนด ซึ่งถ้าสมมติเราทำวิทยานิพนธ์แล้วเราไม่เขียนนะครับ ชิ้นนั้นก็จะไม่สามารถบรรลุตามระยะเวลาที่กำหนดได้ เนื่องจากว่าวิทยานิพนธ์จะต้องสรุปความรู้ทั้งวิธีการนำเสนอแล้วก็วิธีการเขียนนะครับ กว่าที่จะจบเป็นมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตได้จะต้องมีทั้งสี่อย่างนะครับ แต่หลายครั้งหลายครานะครับ ที่หลายคนบอกว่ามักจะประสบปัญหาก็คือทำอย่างไรวิทยานิพนธ์ไม่เป็นไปตามที่ตัวเองกำหนดหรือที่คาดหวังนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือไม่มีเวลานะครับ หลายคนเนี่ยทำงานประจำเมื่อเวลาที่มาเรียนบัณฑิตศึกษาแล้ว อาจจะมีเวลาน้อยลงนะครับ หรือบางคนแบ่งเวลาไม่เป็น ดังนั้นการจัดสรรเวลาทั้งระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวรวมทั้งหาระยะเวลา เพื่อมาศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ นอกเวลา เป็นสิ่งจำเป็น บางคนอาจจะหาอาจารย์ที่ปรึกษาไม่เจอนะครับ อาจจะด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่นะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาก็คือพี่เลี้ยงนั่นเอง หากค้นพบเร็วได้พูดคุยเร็ว เราก็มีหนทางสว่างเร็วขึ้นนะครับ หรือบางคนบอกไม่มีไอเดียหรือแนวคิดต่างๆนะที่ทันสมัยที่อยากจะทำวิจัย ผมเสนอแน่คือไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็คุย แล้วก็ลองค้นคว้าเพิ่มเติมอีกสักรอบหนึ่ง แล้วก็กลับมาขบคิดว่าสิ่งที่เราจะทำวิจัยนั้น สอดคล้องไหมทันสมัยไหม หรือมีความเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าหากไม่มีไอเดียวิจัยจริงๆ ผมเสนอแนะให้ลองอ่านนะครับ จากหนังสือตำราหรืองานวิจัยก่อนหน้านี้ รวมทั้งอาจจะค้นคว้าจาก YouTube นะครับ ว่าเขามีไอเดียในการทำวินิพนธ์ทำอย่างไร บางคนบอกอาจารย์ไม่มีอารมณ์ศิลปินเลย ซึ่งอารมณ์ศิลปินจะต้องบิ้วใช้ระยะเวลา เช่นนะครับ การเขียนงานเนี่ย ถ้านั่งเฉยๆเนี่ย บางทีอาจจะไม่มีอารมณ์ศิลปินเลยต้องเปลี่ยนสถานที่นะครับ มาที่ห้องสมุดบ้างนะครับ พูดคุยกับเพื่อนบ้างเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ บางคนบอกอาจารย์ผมขาดแรงกระตุ้นในการทำวิทยานิพนธ์ง่ายๆครับ เวลาที่มีเพื่อนสอบนะครับ หรือ เพื่อนสาขาวิชาอื่นๆที่เขานำเสนอ ก็พยายามนะครับเข้าร่วมเวทีต่างๆ หรือแม้แต่การเข้าร่วมประชุมวิชาการก็ทำให้เราเกิดแรงกระตุ้นและเราอยู่ในบรรยากาศของการทำวิจัยหรือทำวิทยานิพนธ์ บางคนบอกไม่รู้วิจัยและสถิติ วิธีการไม่ยากครับก็ค้นคว้าเพิ่มเติม แล้วก็ประมวลความรู้ ถ้าย้อนกลับไปอีกนิดนึงคือต้องไปพบอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อจะต้องพูดคุยกันว่าถ้าวัตถุประสงค์ มีการเปรียบเทียบหรือมีการใช้สถิติเมื่อไหร่ ก็ต้องมานั่งพูดคุยว่าสถิติที่เราจะใช้นั้นควรจะใช้สถิติแบบไหนนะครับ บางคนเขียนไม่เก่ง อันนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนเกิดมาไม่สามารถวิ่งได้ทันที ทุกคนเกิดมาต้องคลานต้องเดิน ฉะนั้นการเขียนเป็นทักษะอย่างหนึ่ง อาจจะต้องฝึกนะครับ เราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ บางคนอาจจะบอกมีสารพัดเหตุผลนะครับ ที่บอกว่าทำแล้ววิทยานิพนธ์มีข้อติดขัด มีประเด็นมีปัญหา ผมว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามองข้ามปัญหาไปเราจะพบปัญญาหรือแนวทางในการดำเนินงาน ฉะนั้นการพูดการคุยการค้นการคิดการเขียนอะไรต่างๆ เหล่านี้จะทำให้วิทยานิพนธ์ของเราประสบความสำเร็จ ส่วนแนวทางในการทำให้สำเร็จนั้นจริงๆก็ต้องกลับมามองว่าตัวเราเรามีเป้าหมายอย่างไร อยากจะจบการศึกษาตามหลักสูตรหรือไม่ตามระยะเวลาที่กำหนด หากระยะเวลาล่วงเลยไปอาจจะทำให้เราเกิดอาการท้อ หรืออาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งบั่นทอนจิตใจตัวเอง เมื่อพบว่าเพื่อนๆร่วมรุ่นนะครับที่เรียนไปแล้วสำเร็จการศึกษาก่อนเรา หรือสำเร็จการศึกษาไปนานแล้ว ฉะนั้นการเรียนให้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ผู้วิจัยหรือตัวนิสิตนักศึกษาเอง จะต้องกำหนดเป้าหมายชัดเจนว่าจะจบภายในระยะเวลากี่ปี หรือทำไทม์ไลน์ให้ชัดเจนนะครับ นอกจากนี้ อาจจะต้องพัฒนาเรื่องของความรู้ความสามารถในเรื่องที่จะทำว่าตัวเองนั้นมีเรื่องที่ รู้จริงหรือเปล่านะครับ มีความตั้งใจและก็มีความแน่วแน่ในการทำวิทยานิพนธ์ รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อตนเองนะครับ มุ่งมั่นบากบั่น แล้วก็ความรับผิดชอบเหล่านี้จะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองด้วยในการทำงาน มีระยะเวลาที่เพียงพอในการทำวิทยานิพนธ์นะครับ บางคนผ่านเวลาล่วงเลยไป ก็อาจจะ หวนกลับมาทำวิทยานิพนธ์อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่า มันเสียระยะเวลานานไปแล้ว บางคนอาจจะเพิกเฉยแล้วก็ละทิ้งไปนะครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญคือต้องมีการวางแผนในการทำวิทยานิพนธ์ที่ชัดเจน ส่วนเรื่องของระเบียบวิธีวิจัยนะครับ การหาหัวเรื่องชื่อวิทยานิพนธ์นั้นก็มีความสัมพันธ์ เพราะว่าถ้าเมื่อเราก็ตามที่เราค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างหัวเรื่องหรือชื่อเรื่องของวิทยานิพนธ์ จะนำไปสู่ประเด็นปัญหาของการวิจัย ซึ่งปัญหาวิจัยจะต้องเขียนอย่างเชื่อมโยงชัดเจน และสะท้อนความสัมพันธ์ของตัวแปรที่ศึกษา วัตถุประสงค์การวิจัยก็ต้องชัดเจนด้วยเช่นเดียวกัน หากวัตถุประสงค์การวิจัยชัดเจนแล้ว ผู้วิจัยสามารถดำเนินการตามขั้นตอนนั้นได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับ ที่เหลือคือลงมือทำอย่างมุ่งมั่น ส่วนสมมติฐานการวิจัยนั้นถ้าหากไม่มีการทดสอบสมมติฐานก็ไม่จำเป็นต้องใช้สถิตินะครับ ส่วนขอบเขตการวิจัยนั้นจะต้องพูดคุยกับท่านอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ ว่าท่านจะให้เราดำเนินการอย่างไรเช่นในสถานการณ์โควิดหรือช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า อาจจะมี มีการปรับตัวกิจกรรมการเรียนการสอนหรือปรับช่วงของการทำวิจัยการเก็บข้อมูลต้องมีการคลาดเคลื่อนดังนั้นการกำหนดขอบเขตของการวิจัยจะทำให้ผู้วิจัยนั้นมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นว่าต้องดำเนินการอย่างไร และอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของนิยามศัพท์เฉพาะอันนี้เป็นในเรื่องของการเขียนเพื่อกำหนดขอบเขตและก็ป้องกันตัวผู้วิจัยการนิยามศัพท์จะได้มาจากการทบทวนเอกสารพวกทฤษฎีต่างๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะปรากฏในบทที่สองก็คือการทบทวนวรรณกรรม หากทบทวนมาไม่ครอบคลุมไม่ชัดเจนการนิยามศัพท์ก็จะมีปัญหาและเมื่อนำไปสู่การสร้างเครื่องมือวิจัยนั้นก็ทำให้สร้างเครื่องมือไม่เป็นไปตามที่กำหนด หรือสอดคล้องกับแนวคิดทฤษฎีที่ผ่านมา ส่วนเรื่องการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องปัจจุบันมีแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ที่หลากหลายนะครับก็อยากจะฝากว่าเราสามารถศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองแหล่งต่างๆนั้นมีอย่างมากมายเลยนะครับซึ่งถ้าใครสนใจก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้นำเสนอแหล่งเรียนรู้ ออนไลน์แล้วก็มีความน่าเชื่อถือและนักวิจัยส่วนใหญ่เนี่ย พยายามได้นำแหล่งเรียนรู้เหล่านี้นะครับมาใช้ในการออกแบบแล้วก็วางแผนและดำเนินการในการทำวิจัย ส่วนประชากรและกลุ่มตัวอย่างก็จะมองไปถึงว่า กำหนดขอบเขตชัดเจนหรือไม่ในการศึกษาจากประชากรและกลุ่มตัวอย่างวิธีการสุ่มได้มาอย่างไรนะต้องมีความน่าเชื่อถือชัดเจน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยมีกี่อย่าง ทั้งนี้ต้องย้อนกลับไปดูตัวนิยามศัพท์เฉพาะว่ากำหนดว่าเครื่องมือวิจัยที่ใช้นั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง อาทิแบบทดสอบแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์แบบสังเกตเหล่านี้เป็นต้นนะครับส่วนการสร้างหาคุณภาพเครื่องมือก็ต้องศึกษาให้ชัดเจน เพราะในการกำหนดเรื่องของประชากรกลุ่มตัวอย่างเครื่องมือการสร้างหาคุณภาพเครื่องมือ การเก็บรวบรวมข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่างานวิจัยของเรามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดฉะนั้นผู้วิจัยจะต้องทบทวนให้ชัดเจนนะครับนิสิตนักศึกษาถ้าอยากจะทำให้วิทยานิพนธ์ประสบความสำเร็จก็ต้องมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ศึกษาค้นคว้าอย่างลุ่มลึกในสิ่งที่ตนเองศึกษา ส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบกติกาทั้งนี้ขึ้นกับสถาบัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยก็จะกำหนดว่าการนำเสนอหัวข้อต้องนำเสนอในช่วงเวลาใด ต้องสอบผ่านอะไรบ้างนะครับทั้งสอบผ่านภาษาอังกฤษนะครับ หรือแม้แต่สอบประมวลความรู้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นการสอบเข้าโครงวิทยานิพนธ์ ซึ่งจะมีไทม์ไลน์ที่บัณฑิตวิทยาลัยกำหนดนะครับฉะนั้นนิสิตนักศึกษาต้องศึกษาให้ชัดเจน การดำเนินการติดต่อประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องจำเป็นเรียกว่าวิชาคนนะครับนอกจากวิชาการแล้ว การสอบวิทยานิพนธ์อันนี้เป็นหัวใจสำคัญว่านิสิตนักศึกษาจะจบไม่จบนะครับ ซึ่งเป็นการประลองวิทยายุทธนะครับว่าในสิ่งที่เราไปศึกษามาแล้วเมื่อมีผู้เชี่ยวชาญหรือมีผู้ทรงวุฒิภายนอกมาเป็นกรรมการสอบก็มีการซักถามว่า ผู้วิจัยหรือนิสิตนักศึกษานั้นได้ผ่านยุทธภพมาแล้วได้มีความช่ำชองแล้วก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ หลังจากขั้นตอนของการสอบวิทยานิพนธ์แล้วจะต้องมีการปรับแก้ไขและส่งเล่มฉบับสมบูรณ์ตามที่บัณฑิตวิทยาลัยกำหนดฉะนั้นการปรับแก้และส่งเล่มฉบับสมบูรณ์จึงต้องดำเนินการให้เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับหากล่าช้าอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบวิทยานิพนธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือในเรื่องของการสำเร็จการศึกษาอาจจะช้าหรือเนิ่นนานไป และอีกส่วนหนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีการกำหนดว่าวิทยานิพนธ์ทุกเล่มจะต้องมีการเขียนเพื่อนำเสนอตีพิมพ์เผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมวิชาการหรือในวารสารฐานข้อมูล ที ซี ไอ ตามที่กำหนดนะครับดังนั้นทุกขั้นตอนเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่นิสิตนักศึกษาจะต้องรู้เพื่อทำให้เกิดแนวทางการทำวิทยานิพนธ์ให้มีความสำเร็จนะครับ ท้ายที่สุดนี้หากท่านมีคำถามมีประเด็นอะไรต่างๆนะครับท่านสามารถฝากข้อคำถามไว้ที่อาจารย์ประสาทเนืองเฉลิมนะครับซึ่งสังกัดที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อีเมลแล้วก็เว็บไซต์ดังปรากฏนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและโชคดีกับการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ